สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านราเมงค่ะ วันนี้จะมากินราเม็งข้อสอบนะคะ แม่เคจิก็เคยได้ยินชื่อเสียงของราเม็งข้อสอบมาเนิ่นนานนะคะ แต่ว่าไม่เคยได้มาลองชิมสักทีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของแม่เคจิแล้วก็เคจินะคะสำหรับการกินราเม็งข้อสอบเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ พอเราเปิดประตูเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเจอตู้จำหน่ายอาหารนะคะ เราก็สามารถเลือกเมนูได้ตามนี้เลยเนาะ ก็หยอดเงินกดปุ่มแล้วก็รับตั๋วมานะคะ แล้วเราก็ถือตั๋วเนี่ยไปยื่นให้พนักงานในร้านเพื่อรับอาหารอีกทีนึงค่ะ ส่วนที่นั่งด้านในก็จะเป็นล็อกๆแบบนี้นะคะ เหมือนห้องสอบเลยเนาะ แล้วก็จะมีเมนูให้เราด้วยนะคะ ก็จะเป็นของหวานแล้วก็เครื่องเคียงเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแก้วน้ำนะคะ ก็จะมีก๊อกน้ำส่วนตัวเป็นของล็อกนั้นๆเลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น order sheet นะคะ เราก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ ว่าจะใส่อะไรไม่ใส่อะไรเนาะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็สั่งได้ค่ะ
いる。
うん。
嫌です。いらない。いる。いる。ピンポン。
ネギはネギ。
いらない。
お肉いる？
いる。ピンポン。
じゃあ、こうしてくれる？
これは、いるよね。
สำหรับร้านนี้นะคะ เด็กเล็กที่นั่งเองได้แล้วเนี่ยก็สามารถเข้ามานั่งทานกับพ่อแม่ได้ค่ะ แล้วก็ที่กั้นระหว่างล็อกสามารถพับได้นะคะ วันนี้เราก็ได้นั่งด้วยกันทั้ง3คนเลยล่ะค่ะ
ケイジのママの。
คำแนะนำนะคะ หากใครมีเด็กเล็กก็จะต้องลงทะเบียนก่อนนะคะ โดยใช้ QR code หน้าร้านเนาะ หรือว่าในเว็บไซต์ก็ได้นะคะ ลงทะเบียนเสร็จแล้วก็มารับราเมงสำหรับเด็กฟรีค่ะ
はあ、おいしい。
วันนี้นะคะเราก็นั่งเรียงกันทั้ง3คนเลยเนาะ นี่นะคะที่กั้นเนาะก็สามารถดึงออกมากั้นได้ด้วยนะคะ แล้วก็พับเก็บได้ด้วยเนาะ แม่เคจิก็เพิ่งรู้ว่าเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าไม่เคยเห็นเนาะ คิดว่าพับไม่ได้นะคะ แต่ก็มีร้านนี้นะคะ เป็นร้านสำหรับครอบครัวเนาะ ก็สามารถพาเด็กๆมานั่งทานได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ทานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เคจิเขายังชอบที่จะเขียนใบสั่งอาหารอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นตัวอักษรฮิรางานะเนาะ เด็กๆก็สามารถอ่านได้นะคะ เขาเลยรู้สึกสนุกนะคะ แม่ก็เลยเก็บกลับบ้านให้1แผ่นค่ะ
ゲームやろうか、ゲーム。
気をつけてね。
お外に。あ、来た、ゲーム。
美味しかった。
誰や、お腹いっぱい。お腹いっぱい。
วันนี้เราไปกินราเม็งข้อสอบมากันนะคะ อร่อยมากๆ ของเคจิกินฟรีนะคะ เดี๋ยวจะไปต่อกันที่ร้านเกมค่ะ気をつけて僕、自転車。
はい。
เราก็เดินมาถึงร้านเกมแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ห่างจากร้านราเมงมากเนาะ เดินมา2นาทีก็ถึงแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นเหมือน game center เนาะ มีทั้งตู้คีบตุ๊กตานะคะ ตู้เกมเนาะ เกม Mario Kart นะคะ แล้วก็พวกกาชาปองนะคะ เกมเต้นต่างๆเนาะ มีเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ เคจิเขาอยากเล่น Mario Kart กับป๊าป๊านะคะ
パスは乗る。
あ、国立ないけ南口だ。
เราก็เล่นเกมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาที่ game center ไปนานพอสมควรเนาะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วล่ะค่ะ แล้วก็เราเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟด้วยนะคะ เดี๋ยวพาเคจิขึ้นไปดูรถไฟค่ะ แม่ก็จะไปดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะคะ
はいよし。わ、
ピカピカ。
赤になっちゃう。赤になっちゃうよ。行っちゃった。
ね。出なかったね。
あっち。パパは抱っこしない。あっちは来る？あっち。
来るよ。
見たい。
いつかな、何時頃かな。
覚えたよ。
動いてね。
おお。覚えた。
動いた。長いね。
そう。
カカオって。すぐあるよ。カカオって。
いった？
行っちゃったね。
いたよ。
あっちまで行っちゃった。
出たよ。
待ちたい。
誰？
おじいちゃん。
ちゃんとタッチして。重いですか？
重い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 よ。重い重い重いよ。重い重い重い。
สำหรับคลิปนี้แม่เคจิก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม เดี๋ยวแม่เคจิขอตัวเลือกซื้อของก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
気持ちいい？